ก็ตอนนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเรื่องในการฉีดยานะฉีดยาแบะหรือแกะหรือปศุสัตว์ที่มันแบบคลอดบ่ออกนะกรณีที่แบบ มันเบ่งบ่ออกคือลูกมันเนี่ยยังอยู่ในท้องอยู่นะครับอยู่ในท้องอยู่คือจะฉีดตัวนี้นะครับฉีดตัวนี้เพื่อเป็นยากระตุ้นนะกระตุ้นให้มดลูกให้มันบีบให้มันขับลูกออกมาตรงช่วงปากมดลูกเยอะที่สุดนะถ้าฉีดตัวนี้เราทา10 นาทีนะครับถ้ามันออกมาเฮาก็จังใส่ถุงมือใส่ แล้วก็ดึงขาแล้วก็จับ ตรงข้อมันดึงออกดีๆโจมออกดีๆนะครับหรือว่าคว้านตรงปากมดลูกมันแล้วก็ดึงออกถ้าเกิดว่าฉีดตรงนี้10 นาทีนะแล้วมันบ่ออกนะ ก็คือ เฮาจัง ใส่ถุงมือยาวแล้วก็ล้วงนะครับล้วง หรือเบิ่งตามกรณีคือล้วงเฮาต้องล้วงดึงออกเพราะว่ามันใช้เวลาโดนแล้วนะคือมันเบ่งออกแล้วมันออกบ่ได้นะคือมันใส่อาราเบสมันคือมันใช้เวลาโดนแล้วหลายชั่วโมงแล้วนะคือต้องล้วงออกให้ได้แล้วก็เฮาก็มาฉีดยาตัวนี้คือฉีดแม่มันนะครับตัวนี้คือเหมือนกับยา อารามิซินนะสำหรับล้างท้องนะถ้าอารามิซินมันจะผสมไอซีซีนะครับมันจะผสมตัวนี้สลิงคือมัสลิกหรือสลิงนี่10 ซีซีผสมน้ำอุ่นแล้วก็สวนใส่สวนยาง มันจะมีสายยางสวนครับ ตัวนี้ สายยางสวนนะสวนไปในปากมดลูกเพื่อจะล้างพวกคราบเมือกคราบหนองคราบเลือดมันออกมาสินะ แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็แทนได้คือบ่ต้องล้างเลยก็คือฉีดตัวนี้อย่างเดียวมัน จะเป็นแทนยาลามิซินก็คือบำรุงท้องล้างท้องในตัวเลยตัวนี้นะครับสำหรับตัวปลาตัวเวทนะครับปลาตัวเวทตัวนี้นะ แล้วกรณีที่ว่า มันจะฉีดควบคู่ล่ะก็คือแก้ปวดคือเพนสเต็ปเพนสเต็ปมันจะเป็นแก้ปวดแก้อันนี้ หรือว่าเจนตานั่นก็ได้นะครับ แก้ปวด นี่จังซี่ เจนตานี่ก็ใส่คู่กันได้นะครับเจนตะ แล้วก็เพนสเต็ปนะครับเพนสเต็ปคือแก้ปวด แป๊บนึงครับ เนี่ยเพนสเต็ปตัวเนี้ยนะก็คือเป็นคู่กันกับฉีดยาแก้ปวดกันนะแต่ว่าลูกมันที่ออกมาแล้วเนี่ย ลูกมันที่เราดึงออกมาแล้วเราก็จะฉีดตัวนี้โกบักตันก็คือบำรุง หัวใจพวกปอดพวกภายในมันนะหรือว่าฉีดทุกตัวนะครับอันนี้ต้องฉีดทุกตัวอยู่แล้วลูกมันนะสำหรับลูกมันคือออกมามันจะอาจจะคลอดง่ายหรือเบ่งง่ายก็คือสามารถฉีดตัวนี้ทุกตัวเลยเพราะว่าฉีดให้เป็นการคือยังเหมือนกับวัคซีนเสริมเด็กหน่อยจังซี่นะฉีดแบ่น้อยสัตว์น้อยจังซี่ ลักษณะนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้เขาก็บอกไปแล้วก็คือเป็นยาขับนะขับให้มันออกลูกนะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับไอ้คลิปนี้ เฮาก็บ่ได้ถ่ายทั้งตอนแม่มันเบ่งบ่ออกให้เบิ่งเนาะ คือว่าหน้างานเฮา เฮาถ่ายบ่ได้นะ เพราะว่าหนึ่งมันก็มีกล้องของเขา สองเฮาก็ยากนำ เฮาเฮ็ดผู้เดียว บางเทื่อมันต้องจับแม่ แม่มันก็ดิ้นนำนะ พวกแบะ แม่แกะ แม่แพะจั่งซี้แหม มาดิ้น เฮาก็เฮ็ดงานลำบาก เฮาจะถ่ายก็บ่ได้ นอกจากว่าเป็นกล้องคาเมรา กล้องติดหมวก กล้องติดหยังซี้ เฮาจะมาใส่เสียงบรรยายทีหลังเนาะ เฮาก็สามารถนำเสนอให้เบิ่งได้ส่ำนี้ ส่ำนี้ก่อนล่ะ ตามที่เฮาเฮ็ดได้นะ อันนี้ก็เบื้องต้น ก็คือแกะน้อยออกนะ นี่ครับ แกะน้อยออก โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับ